เทียบไม่มีเงินสักสตางค์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คงจะลำบากแน่นอนนะคะแต่โดยมากเนี่ยเราจะคิดถึงวัตถุใช่ไหมคะอย่างเราเกิดมาในโลกนี้สิ่งที่เราคิดว่าเราจะสะดวกสบายได้ก็คือว่ามีเงินซึ่งหมายความว่ามีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีโผฏฐัพพะโดยไม่เดือดร้อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจว่าเนี่ยคือเสบียงของการเดินทางที่จะมีในสังสารวัฏแต่ได้มาจากไหน การที่จะมีสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ที่สะดวกสบายและดูเหมือนกับว่าพร้อมที่จะมีชีวิตอยู่อย่างไม่ลำบากได้มาจากไหนใครเอามาให้ หรือว่าเป็นผลของกรรมที่ได้กระทำแล้ว เพราะฉะนั้นแทนที่จะคิดถึงเสบียงที่เป็นวัตถุรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆไม่คิดถึงเหตุ ที่จะให้มีเสบียงเหล่านั้นคือความดีหรือเพราะเหตุว่าอกุศลทั้งหลายนะคะไม่ได้นำมาซึ่งรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะสัมผัสที่สบาย ทำไมทั้งๆที่มีทุกอย่างนะคะก็ยังเจ็บยังป่วย ยังตายโดยไม่คาดฝันอุบัติเหตุต่างๆก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแสดงให้เห็นว่าใครก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะวิจิตรต่างๆเท่ากับกรรม กรรมสามารถที่จะทำได้ทุกอย่างแม้แต่เกิดมาเนี่ยจะต่างกันไป ก็เพราะกรรม แม้แต่รูปซึ่งยังเล็กมากขณะที่เกิดถ้าอยู่ในครรภ์ก็สามกลาปะสามกลุ่มเล็กๆซึ่งแต่ละกลุ่มก็ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมและสิ่งที่สามารถจะกระทบตาให้ปรากฏเห็นในขณะนี้ และกลิ่นรสโอชาเล็กมากสามกลาปะสามกลุ่มนะคะยังไม่รู้เลยค่ะว่ากรรมที่ทำให้รูปนั้นเกิดขึ้นมีอุตุมีความเย็นความร้อนที่กรรมได้เป็นปัจจัยให้รูปนั้นเกิดจะทำให้รูปที่เกิดสืบต่อมาจากกรรมต่างกันหลากหลายออกไปเป็นสัตว์ก็ได้เป็นคนก็ได้มีขาก็ได้ไม่มีขาก็ได้ถึงเป็นคนก็ยังต่างกันนี่เพียงรูปแต่ละขณะจิตที่จะเกิดสืบต่อไปนะคะก็จะเห็นได้ว่า ไม่มีใครสามารถที่จะบันดาลหรือว่าเปลี่ยนแปลงให้เป็นอย่างอื่นได้เลยแม้แต่คิด ก็ต่างคนต่างคิดคนละอย่างไปเพราะฉะนั้นความละเอียดของธรรมะเนี่ยมากเพราะฉะนั้นเสบียงจริงๆของสังสารวัฏที่จะเกิดสืบต่อไปอีกนานแสนนานตราบใดที่ยังมีปัจจัยนะคะก็คือความดี ถ้าไม่มีความดีเกิดมาทำไม ลองคิดดูสิคะ ที่มีข้อความว่า หลับก็ยังดีกว่าตื่นแล้วเป็นอกุศล ถูกไหมคะ แต่เป็นไปไม่ได้ค่ะไม่มีใครสามารถที่จะไปบังคับกรรม ว่าให้เป็นภวังค์ไปเรื่อยๆดำรงภพชาติไปเรื่อยๆเพราะเหตุว่าแม้แต่จักขุปสาทะก็เกิดเพราะกรรม โสตประสาทะ รูปเล็กๆเกิดเพราะกรรม แต่สามารถจะกระทบกับเสียงจนกระทั่งถึงกายประสาทะซึ่งซึมซาบอยู่ทั่วตัว ก็เกิดเพราะกรรม จะพ้นไปได้ไหมคะจากกรรมที่ได้กระทำแล้วซึ่งแล้วแต่ว่ากรรมที่เป็นกุศลก็ให้ผลที่ดีกรรมที่เป็นอกุศลก็ให้ผลที่รู้ได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นเสบียงจริงๆอยู่ที่ไหนคะ ให้สั้นกว่านั้นอีก ค่ะ เดี๋ยวนี้เองค่ะไม่ต้องไปคอยเวลาไหนเลยขณะนี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล และถ้าไม่มีปัญญารู้ได้ไหม รู้ไม่ได้ใช่ไหมคะ